ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น ไม่นานนี้นะครับ ผมอยากรวมพลังพี่น้องพวกเราชาวประชาธิปัตย์ พี่น้องชาวสงขลาและพี่น้องชาวชุมพร นะครับ
ขออนุญาตนะครับองค์ประชุมทุกท่านนะครับผมขอความกรุณา
ต้องมาสนับสนุน พรรคประชาธิปัตย์
ท่านนั่งประจำที่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะจะมีการ
ซึ่งเป็นพรรคเดียวที่ไม่มีเจ้าของไม่มีผู้สั่งการไม่มีนายทุนอยู่ข้างหลัง
ลงคะแนน เลือกตั้ง
นะครับ
รองเลขาธิการพรรคอีกหนึ่งตำแหน่งครับ
แล้วผมยืนยันกับพี่น้องว่า ผมต้องไม่ทำให้พี่น้อง
ก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมาชิกนะครับองค์ประชุม
ชาวใต้ ไม่ชาวไม่
ขออนุญาตองค์ประชุมด้านหลังนะครับองค์ประชุมครับ
ไม่ยอมให้พี่น้องชาวประชาธิปัตย์ต้องผิดหวังในตัวผมอย่างแน่นอนครับ
ท่านด้านหลังนะครับองค์ประชุมครับ
นี่เป็นคำมั่นสัญญาของรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ผู้แหวกม่านประเพณีต่อแถวอาวุโสใหม่ๆหมาดๆเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาเดิมพันด้วยการส่งภรรยาลงชิงชัยในเขตเลือกตั้งซ่อมเขตหกสงขลาและเขตหนึ่งชุมพรในปีหน้า ว่ากันว่าเลือกตั้งซ่อมที่สงขลาคือหมุดหมายการปักธงเลือกตั้งครั้งหน้าในด้ามขวานปักใต้ทั้งของพรรคพลังประชารัฐและพรรคประชาธิปัตย์ พรรคพลังประชารัฐเปิดตัวอนุมัติอาหมัดเข้ามาเป็นกำลังสำคัญทำพื้นที่เลือกตั้งภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างอย่างพัทลุง สงขลา ปัตตานี สตูล ยะลา และนราธิวาส อนุมัติอาหมัดเป็นคนไทยเชื้อสายปากีสถานได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสงขลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนมีการปฏิวัติ ในยุคคอสอชอก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและได้รับเลือกตั้งให้เป็นสมาชิกวุฒิสภาอีกครั้งในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแถมยังมีตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยพ่วงอยู่ด้วย นอกจากนี้เขายังเคยได้รับรางวัลเหรียญผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่รัฐบาลปากีสถานมอบให้กับชาวต่างชาติที่มีความเป็นผู้นำในศาสตร์ต่างๆใช้โอกาสที่ตนเองมีในการปกป้องสิทธิมนุษยชนและช่วยเหลือประชาชนที่ด้อยโอกาสรางวัลนี้เป็นเหรียญที่พิจารณาและมอบโดยประธานาธิบดีแห่งปากีสถานให้กับหนึ่งในสิบห้าคนทั่วโลก หากจำแนกประชากรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตหกอำเภอคลองหอยโข่งอำเภอหาดใหญ่เฉพาะตำบลบ้านพลุและตำบลพะตงอำเภอสะเดายกเว้นตำบลสำนักแต้วและตำบลสำนักขามความหวังของพรรคประชาธิปัตย์จึงอยู่ที่คลองหอยโข่งและสองตำบลในอำเภอหาดใหญ่ ซึ่งมีการตั้งรกรากทั้งชุมชนพุทธและมุสลิมสลับกันไปไม่ใช่ที่อำเภอสะเดา ขณะที่นายกชายเคยปรามาสอนุมัติอาหมัดไว้ว่าได้เข้าเป็นสวปีห้าเจ็ดเพราะเขาเป็นผู้สนับสนุน การเลือกตั้งซ่อมคราวนี้จึงเป็นสงครามตัวแทนของคนเคยคุ้นระหว่างคนที่เคยเป็นผู้สนับสนุนกับคนที่เคยลงสนาม
การเข้าสู่เวทีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ มันก็เปรียบเสมือนการเล่นกีฬา นะครับมันผลก็คือต้องการให้รับชัยชนะ เมื่อ แข่งเสร็จก็เราก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกัน โดยเฉพาะคนใจนักเลงอย่างผมกับท่านนายกชายเนี่ยรู้ใจกัน